ฮัลโหลคัซาโคตรไกลคุณไง Oh, yeah. yeah, yeah, yeah. You have shop? Oh, yeah, we have shop here. Okay. You can the shop yeah? okay. okay, here we have everything with the water. Ah, yeah, yeah, yeah. Oh, nè! Yeah. Oh, yeah. yeah, you take your shoes, you... <coughs> Oh, กินข้าวเสร็จเมื่อกี้ผมรอคุณไม่ไหวเพ่คิดว่าคุณเดินผมเดินมาไกลไก้มากเออระบานบอมมันทำบอมยีเชียนห้องอันว่กอันก็กลัวลูกตงไปข้าว้าเราใหม่คุณจะกันเียเอี่ยมนนคนนั่งยกทั่วไทย กเลับอนใควิ่งกลั่นมากลั่นได้ยิเข้ลยด้วเล็ดเด้อหน้ามนเล็ดพี่ี่นอนไหนโอ้ t a n k y welcome ring this is hot tea hot tea คดิงวิ่คดิงวความดิงคนเหนื่อยปลององเฮ้าในมากในมากคนไกลไกลเกินนาย already take take กระเป๋าสร้านนีอ๋อยอฟ f i n i s เออฟิ i ิ i น n k o e v i l l อ๋เะาลองเฮ้า v r watching this is welcome i s a hot e a 是吧？嗯。